รู้นะสาวหลง สาวเยอะด้วยแหละ เปิดเวทีไหมวันเนี้ย ตื่นยังเนี่ย หรือว่านอน คุณช้างตื่นยังอ่ะ อ้ายกับบลอ <laughs> ให้ประหยัด อ้ายกับบลอครับ น้องหยาเอ้ย <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ พี่เมียหนูจบตั้งห้านบอ <laughs> ค่อยยังเกี่ยวหญ้าไม่เสร็จเลยหยา มันต้องม้วนไง มันต้องม้วนด้วย มันต้องม้วน เพราะว่าพรุ่งนี้ที่แน่ๆคือพรุ่งนี้ฝนตก ฝนฝนฝนมาพรุ่งนี้ วันนี้ก็เลยรีบไง เพราะปกติถ้าจะปั่นปั่นอย่างเดียวนะ ไม่ได้ม้วน ถ้าปกติแดดปกติอะ วันนี้ปั่น วันนี้ปั่นกลับด้านแล้วก็พรุ่งนี้รอม้วนอย่างเงี้ย ฮักไอยัด <laughs> แหมฮักไปหมดเลยนะ ฮักไปหมดเลยนะ ฮักไปหมดเลยนะ แม่บาบูกินมังสวิรัติไหม หึ ไปไหนล่ะ แม่มานี่เร็ว กินไหมเนี่ย กินไหม หัดกินง่ายๆเดี๋ยวอย่ากินยาก ไม่กินเหรอ คุณบุญตา สวัสดีค่ะ นั่งนับ นั่งนับปลาใช่ไหมโอติน โอตินนั่งนับปลาใช่ไหม น้องหยาน่าจะยังเด็กอยู่ น้องหยานี่บ่ หยาอายุกี่ขวบหยา กี่ขวบน้องหยา ไปแล้วมั้งน่ะ หยาจะขึ้นเวทีบ่ายโมง ตั้งเมียไว้บ่ายโมง โอเค หกสิบสาม หกสิบสาม นาทีแล้ว ลงเด้อบัดนี้เด้อ จะลงแล้วเด้อ น้องบรรลุนิติภาวะแล้วค่ะ เลยเบญจเพสแล้วค่ะ น้องไม่ใช่เด็กนะคะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย มีแฟนได้ <laughs> ที่สำคัญคือมีแฟนได้ใช่ไหมหยา ไปแล้ว ไปแล้ว ขอบคุณที่หลายแล้วจ้ะนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่มาชมการเกี่ยวหญ้า <chuckles> การกลับหญ้า มาชมแมว มาชมปลา มาชมความเป็นอยู่ของคนไทยในต่างแดน มาดูชีวิตชาวนาในต่างแดนว่าเขาดำเนินชีวิตกันแบบไหน ทำไร่ทำนาเขาทำอย่างไร อยากจะ อยากจะให้เบิ่งนำกัน เล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย บ่ได้เอ่ยนาม บ่ได้กล่าวถึงไผ มัดรวมเลยแล้วกัน อันใดที่มันแบบแปลกๆเนาะ แปลกๆตา หรือว่าสิ่งที่คือเห็นแล้วมัน อือ อยู่บ้านเรามันบ่มีอิหยังประมาณเนี้ย ก็เลยอยาก อยากจะให้เบิ่งนำกัน ดูด้วยกัน ชมไปด้วยกัน ประมาณนี้นะ ความหมายอะ